เต้านมคือสัญลักษณ์ความงามด้านสรีระของผู้หญิง คุณใส่ใจสุขภาพของเต้านมมากแค่ไหน ครั้งสุดท้ายที่ตรวจมะเร็งเต้านมคือเมื่อไหร่ หรือคุณยังไม่เคยสัมผัสการตรวจคัดกรองโรคเกี่ยวกับเต้านมเลยสักครั้ง คุณผู้หญิงจำนวนไม่น้อย ละเลยความสำคัญการตรวจเช็คสุขภาพเต้านม อย่าลืมว่าโรคร้ายอย่างมะเร็งเต้านมเป็นภัยเงียบที่ไม่แสดงอาการ ไม่เช็คเต้าก็ไม่เจอ พบช้าโอกาสรักษาหายก็น้อยลง
ก็ในปัจจุบันเนี่ยมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบได้มากอันดับหนึ่งในผู้หญิงไทยนะคะ ผู้ป่วยส่วนหนึ่งเนี่ยจะมาพบแพทย์เมื่อคลำได้ก้อน ซึ่งก้อนเนี่ยจะต้องมีขนาดใหญ่พอสมควรค่ะ แต่การทำแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์เนี่ยเราจะตรวจเจอรอยโรคตั้งแต่ระยะแรกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีผลการรักษาที่ค่อนข้างดี แล้วก็สามารถลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคได้ค่ะ แมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์เนี่ยจะเป็นการตรวจคนละเทคนิคกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีข้อดีและข้อด้อยที่แตกต่างกันค่ะ การตรวจแมมโมแกรมเนี่ยจะเป็นการตรวจโดยใช้รังสี X ค่ะ เหมือนกับการเอ็กซเรย์ปอด เพราะฉะนั้นเขาจะเห็นลักษณะของหินปูนเล็กๆ เห็นโครงสร้างภายในเนื้อเต้านมได้ดี ในขณะที่ข้อจำกัดของเขาเนี่ยก็คือในกรณีที่คนไข้มีลักษณะเนื้อเต้านมที่ค่อนข้างหนาแน่นอาจจะมองเห็นก้อนเล็กๆได้ไม่ชัดเจนค่ะแต่ว่าอัลตราซาวด์เนี่ยก็จะมาช่วยเสริมข้อด้อยตรงนี้ เนื่องจากอัลตราซาวด์เนี่ยจะเห็นลักษณะของก้อนเล็กๆได้ชัดเจนมากกว่า แต่อัลตราซาวด์ก็อาจจะเห็นหินปูนได้ไม่ชัดเท่าแมมโมแกรมค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงแนะนำให้ตรวจสองอย่างควบคู่กันไปค่ะ เพื่อผลการตรวจที่ดีที่สุดค่ะ ก็การตรวจแมมโมแกรมอัลตราซาวด์นะคะ แนะนำให้ตรวจในผู้ป่วยหญิงอายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ เป็นการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมปีละหนึ่งครั้งนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็อาจจะตรวจในผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงมากกว่าปกติ เช่น มีประวัติเรื่องของพันธุกรรมในครอบครัวค่ะ หรือว่ามีอาการต่างๆ เช่น คลำได้ก้อน มีลักษณะเต้านมที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ มีของเหลวไหลออกมาจากบริเวณหัวนมค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังใช้ในการติดตามอาการหลังการผ่าตัดเต้านมรวมไปถึงผู้ป่วยที่เคยมีประวัติเรื่องของการเสริมหน้าอกมาก็สามารถเข้ารับการตรวจได้ค่ะ ผู้ป่วยที่ตั้งครรภ์หรือมีความเสี่ยงที่จะตั้งครรภ์ค่ะ จำเป็นจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะใช้อุปกรณ์ในการป้องกันบุตรในครรภ์นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยให้หลีกเลี่ยงการใช้ครีม โลชั่น สเปรย์ระงับกลิ่นกาย หรือว่าสารเคมีอื่นๆบริเวณเต้านมแล้วก็รักแร้ค่ะ เพราะว่าสารเคมีเหล่านี้อาจจะทำให้ภาพที่เราได้เนี่ยมีความคลาดเคลื่อนได้ค่ะ วิธีการตรวจแมมโมแกรมนะคะ ผู้ป่วยเนี่ยจะอยู่ในท่ายืนค่ะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยช่วยจัดท่าแล้วก็ให้คำแนะนำอยู่เสมอค่ะนะคะ หลังจากนั้นจะเอาเต้านมเนี่ยวางไว้บนเครื่องค่ะ เครื่องจะกดลักษณะของเต้านมให้มีลักษณะแบนราบลงเล็กน้อยค่ะ เพื่อแค่ให้ถ่ายภาพและเห็นลักษณะเนื้อเต้านมได้ชัดเจนนะคะ ผู้ป่วยอาจจะมีอาการตึงบริเวณเต้านมเล็กน้อย แต่ว่าจะใช้เวลาสั้นค่ะ ประมาณสัก ห้า วินาทีต่อการถ่ายภาพหนึ่งภาพเท่านั้นเองค่ะ เต้านมเนี่ยเป็นเหมือนอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายนะคะ ไม่ต่างจากอย่างอื่นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะมีโรค มีความเจ็บป่วยได้เหมือนกัน จึงเป็นเรื่องปกติมากเลยค่ะ ที่เราจะเข้ารับการตรวจเต้านมนะคะ ก็เสมือนกับการดูแลสุขภาพของตนเองค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยทางศูนย์เต้านมของโรงพยาบาล Thainakarin นะคะ ก็มีแพทย์แล้วก็ทีมผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลด้านนี้โดยเฉพาะค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ป่วยเข้ารับบริการเนี่ยจึงมีความมั่นใจได้เลยว่าจะได้รับการดูแลที่ดีที่สุดค่ะ